ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS เช่นเคยนะครับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนทำการหมุนนะครับเป็นแบบสุ่มนะครับของกิจกรรม True Money Wallet นะครับตรงนี้นะก็เป็นกิจกรรมที่ตรุษจีนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาสอนเพื่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากรู้นะครับวิธีการหาในทุกคนตัวนี้นะครับเป็นแบบสุ่มนะครับสำหรับกิจกรรมของ Wallet นะทุกคนกิจกรรมของ Wallet นะครับเพิ่งมาล่าสุดเลยนะครับตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนนะครับทำการดาวน์โหลดแอป True ไอ ดี มาก่อนนะครับแอป True ไอ ดี ตรงนี้นะก็เป็นใน Play Store นะครับมีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับพิมพ์ไปเลยนะครับ True ไอ ดี นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถทำการสุ่มได้เลยนะครับตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนทำการล็อกอินเข้าไปนะครับเพื่อใช้งานนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างนะทุกคนเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างเลยนะครับก็จะเจอคำว่าสิทธิพิเศษสำหรับลูกค้า True นะลูกค้า True นะครับเราก็ทำการกดเข้าไปเลยนะครับนี่นะครับกดหมุนปั๊บรับเฮงนะทุกคนตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ทำการกดรับเข้าไปเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะขึ้นปุ่มแบบนี้นะครับเราก็ทำการกดเล่นเกมเลยนะครับตรงนี้นะกดไปเลยนะครับก็ทำการรอนะครับทุกคนก็ทำการรอนะนี่นะครับก็รอให้ถึงเต็มหนึ่งร้อยนะทุกคน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็สามารถทำการหมุนได้แล้วนะครับตรงนี้นะสูงสุดถึงสี่ครั้งต่อวันแบบนี้เลยนะทุกคนแบบนี้เลยนะครับของผมก็รางวัลนะทุกคนรางวัลนะครับสูงสุดนะครับก็จะเป็นทองคำนะครับตัวรองลงมานะครับผมแนะนำนะครับถ้าใครได้ก็ดีใจด้วยนะครับเป็นเน็ตทรูนะเป็นเน็ตทรูนะครับเดี๋ยวผมก็ทำการกดหมุนไปนะครับทุกคนกดหมุนไปเลยนะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะมาลุ้นว่าเราจะได้เน็ตหรือเปล่านะครับทุกคนโอเคนะครับเราไม่ได้นะทุกคนเราไม่ได้นะครับเราได้แบบนี้นะครับเป็นโค้ดส่วนลดนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการกดสุ่มไปอีกทีนะกดสุ่มไปอีกทีนะครับอืมผมคิดว่าน่าจะได้เน็ตนะผมคิดว่านะโอเคนะครับเราได้ True Wallet นะครับกลับมานะครับหนึ่งคะแนนนะครับตรงนี้นะเราก็ทำการหมุนไปเลยนะครับหมุนยาวๆไปเลยนะครับสิทธิ์ตรงนี้นะครับเราเหลืออยู่ประมาณสองสิทธิ์นะครับตรงนี้นะประมาณสองสิทธิ์นะครับ โอ้โห เราได้ two point อีกแล้วนะครับหนึ่งคะแนนนะครับ ไม่เป็นไรนะทุกคนกดสุ่มไปอีกทีนะครับ เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ทุกคน เป็นครั้งสุดท้ายสำหรับคนที่อยากสุ่มลองดูหรือถ้าใครไม่มีเน็ตเล่นนะครับ ผมก็แนะนำเลยนะครับ สุ่มรับเน็ตฟรีเลยนะครับ รับเน็ตทรูนะทุกคน รับเน็ตทรูเลยนะครับ เราได้ two point มาอีกแล้วนะทุกคน two point มาเรียบร้อยแล้วนะ ตรงนี้นะครับเราสามารถนำคะแนนนะครับ ไปแลกแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับแลกคะแนนเพิ่มนะ นี่นะก็จะหมุนยาวๆไปเลยนะครับ อ่าโอเค หมุนอีกทีนะทุกคน ตอนนี้เราใช้สิทธิ์ไปประมาณเจ็ดสิทธิ์แล้วนะทุกคน ผมคิดว่าน่าจะเจ็ดสิทธิ์ต่อวันนะทุกคน ไม่รู้ว่า ไอ ดี ของเพื่อนเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มา มาลุ้น มาลุ้นทุกคน มาลุ้น โอ้โห เราได้ two point อีกแล้ว ไม่รู้ว่ามันล็อกหรือเปล่านะทุกคน เราพยายามที่จะหมุนให้ได้เน็ตนะทุกคน เน็ตนะ โอ้โห เราได้ two point อีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ทุกคน ไม่เป็นไรนะครับ กดสุ่มไปอีกทีนะครับ อือหือ ไม่ได้นะทุกคน เราได้เป็น two point นะครับ ทุกคน ตัวนี้นะครับ เราก็ทำการหมุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้แต่ two point นะทุกคน เราได้แต่ two point กลับมานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะทุกคน ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาบอกเป็นกิจกรรมแล้วกันนะทุกคน นี่นะครับ รางวัลนะครับ ก็จะเป็นทองคำนะทุกคน ทองคำก็มีนะครับ เป็น two point นะ หนึ่งคะแนน แปดคะแนน สิบแปดคะแนน ยี่สิบแปดคะแนน แล้วก็ แปดสิบแปดคะแนนนะส่วนเน็ตนะทุกคน เน็ตที่เราจะได้นะครับ ก็จะเป็น ห้าร้อย เอ็ม บี นะครับ หนึ่งกิกนะทุกคน เน็ตหนึ่งกิกก็มีนะครับ Wi-Fi ก็มีเหมือนกันนะทุกคน นี่นะครับ ก็เราสามารถหมุนได้ทุกวันเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากหมุนก็ลองทำตามคลิปของผมได้เลยนะครับ สำหรับคนที่อยากรู้นะครับว่า มันมี เงินเข้ากระเป๋า True Money หรือเปล่าตัวนี้นะครับ ไม่มีนะทุกคน ไม่มีนะครับ เพียงแค่หมุนรับเน็ตหรือเป็น True Point เท่านั้นนะครับ สำหรับคนที่ อยาก หมุนนะครับ เป็นกิจกรรมของ True Money เข้ากระเป๋า Wallet นะครับ ตัวนี้ไม่มีนะทุกคนในเดือนนี้นะทุกคนก็ไม่มีนะครับ ปกติแล้วนะทุกคนสำหรับเดือนตรุษจีนแบบนี้นะครับ มันจะมีนะ แต่ตัวนี้ไม่มีนะทุกคนไม่มีนะครับ ก็ มาสอนเพื่อทำการหมุนนะทุกคนสำหรับคนที่อยากหมุนนะครับ ก็ลองหมุนดูได้นะครับ ไม่เสียหายอะไรนะครับ ก็สามารถหมุนได้วันละหนึ่งครั้งเลยนะครับ ตรงนี้นะก็สามารถหมุนรับเป็นเน็ตหรือก็เป็นทองคำได้นะ ถ้าใครโชคดีพอนะครับ ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถทำฟรีได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนครับก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ คลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ